ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ map Murder Mystery 2 นั่นเอง โดยวันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่า แล้วก็อยู่ในอวตารที่สุดสุดอะไรไม่รู้ นะฮะ ปีนอยู่ด้วย เราจะเป็นฆาตกรนะครับทุกคน ฆาตกรเลยนะผู้บริสุทธิ์ บทบาทของเราที่เราอยากเป็นมากที่สุดมันต้องแน่นอนครับฆาตกร <laughs> ลองลงมาก็เป็นนายอำเภอผู้บริสุทธิ์ไม่อยากเป็นน่าเบื่อ เราจะเข้าไปหลบเพื่อนในนี้ดีไหม ในแบบนี้เขาก็จะมี ที่แอบด้วยนะทุกคน สำหรับคนที่ไม่รู้นะบอกไว้ก่อน นี่ฮะทุกคนตรงนี้นี่อ๋อแอบได้ โอ้ โอ้ โอ้โห ไม่ใช่หรอก แล้วก็อีกที่หนึ่งนะโอ้โห โอ้โห แล้วก็อีกที่หนึ่งนะทุกคนเราต้องลงมาที่ท่อระบายน้ำแล้วก็จะมีตรงนี้ แล้วเราเข้าไปแล้วเราก็จะเจอโกสอยู่ เย้ ชนะโว้ ชนะแล้วทุกคนไม่รู้ ฆาตกรใครนายอำเภอใครไม่รู้นะฮะ ฟึบ โอเคผู้บริสุทธิ์อะไรอ่ะ slow motion เหลือเกิน เดิน slow motion เหลือเกิน นั่นแน่ฮ่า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 แน่เป๊ปซี่โคลาเป็นป่ะ เป๊ปซี่เป็นป่ะ คุณลีเป็นป่ะคุณลี คุณรีเป็นป่ะเอ้ยเบคอนเบคอนเป็นป่ะเออคุณรี คุณรีคุณรีเป็นหรือเปล่าไม่ใช่คุณรีแน่นอน เสียงข้ามันอยู่ เออคุณนี่เปล่าคุณเศร้าซึมคุณเศร้าซึม เขาไม่เศร้านะ บอกนะว่าเจ๊คนเดิมมาเจ๊หัวกลมเนี่ย เฮ้ หลอกผี ผีไม่หลอกแล้วหลอกผีนะฮะ โอเค โอ้โหน้องเบคอนเกิร์ลเราเป็นนะฮะ โห น้องเบคอนของเราเบคอนเป็นนะฮะ เฝ้าปืนเฝ้าปืนเฝ้า โดนได้ไงอะ ผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์สุดใจ ไม่เคยเป็นฆาตกรเลย อันแน่อันแน่ ไม่ใช่ละ ไอ้นี่เลยคุณแป๊บซี่แน่เลยเพราะคุณแป๊บซี่เขามีดไฟ อันนี้ไอ้คุณลีอ่ะคุณลีอ่ะ ใช่ต้องเป็นคุณ ต้องเป็นลีแน่เลยต้องเป็นคุณรีเพราะคุณรีเขามีมีดไฟ เราสังเกตไว้ ศพเขาเป็นไฟนะฮะเพราะฉะนั้นคุณรีต้องเป็น คุณรี แป๊บซี่อ่ะ เป็นไงวะ คุณรีแป๊บซี่คุณรีแป๊บซี่ คุณพระช่วย ตอนนี้เราไม่รู้นะคะว่าใครเป็น นั่นไงว่าแล้วคุณรีเป็น คุณรีเป็นจริงด้วยนะคะ จังหวะนี้นะจังหวะนี้นะครับโอ้โหนายมาพอโอ้โหโอ้โหเป็นการปะทะโอ้โห ไฟไหม้ไปแล้วนะครับอีกหนึ่งศพนะครับจังหวะอ้าวคุณรีกำลังจะมาหาเราคุณรีดักเราไว้คุณรีดักเราคุณทุยคุณรีดักคุณรีดักคุณรีดัก มาดูกันชาติไหนละฮะเราจะได้ไปเก็บปึงนะฮะ โอเคครับโอเคตอนนี้เราก็กลายเป็นไฟแล้ว โอเคมาละ ผู้บริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะ อยู่เป็นฆาตกรบ้างอ่ะ ฆาตกรที่ฆ่าคนน่ะ ใช่ไหมคุณซอมบี้ ใช่ค่ะ ตอบได้ไงวะเนี่ย อ่ะแน่เฮ้ คนหลอกผีคุณแต่ผีหลอกคน คนดีรอบที่1,000เท่าไหร่วะ มีศูนย์กี่ตัววะ10 ร้อยพันหมื่นอ่านไม่ทัน10 ร้อยพันหมื่นหมื่นเหรอใช่หมื่นเหรอ ไม่พิมพ์ลูกน้ำซะด้วย ใครจะไปรู้ เออ เออ เออคุณเศร้าซึมเราเป็นปะเนี่ย โอเคโอเคคุณรีเป็น โหเสียงข้าโคตรใกล้ว่าอยู่ คุณรีเป็นอีกแล้ว ทำไมคุณรีเป็นบ่อยจัง ตอนนี้เหลือ ยิงเลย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  มันง่ายนะเนี่ยด่านเนี้ยมันยิงง่าย เฮ้ยคุณซอมบี้ของเรา ทำไมไม่มีเพลงอ่ะ โอเคมาแล้ว เป็นฆาตกรครับทุกคน เราจะได้เป็นฆาตกรกับเขาบ้าง ไม่ต้องเป็นฆาตกรแบบใครเขา ต้องเป็นเอาเท่าที่เรา เป็นไหว ไม่ โอ้แล้วมันนี่มันนักแต่งกลทำไมมัน มโนไปเอง <laughs> นี่ฮะทุกคนที่แอบ แล้วคุณรีเป็นอีกแล้วรีแป๊บซี่ Survivor โอกาสที่คุณจะเป็นซอมบี้ 11% มาดูกันนะครับว่าเราจะเป็นคนปกติอ้าวเป็นซอมบี้ ฆ่าดิครับรออะไร ไม่นะแบบนี้อีกแล้วใช่ เบื่อมาก อยู่ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเราปีนขึ้นไปได้ ไปดิมาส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 ิ ไม่โดนวะ อันนี้มัน เป้าแม่นนะเนี่ย ฟืบฟืบ คิดว่าผู้บริสุทธิ์จะชนะหรือไม่จริงอะ ไม่กลัวครับไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวไม่ดูหลังเลย เย้ซอมบี้ได้เข้าควบคุม ชนะฮะชนะแบบชิวๆสบายสบาย เป็นผู้ อะไรก็คนดีคนดีเป็นคนชั่วบ้างไม่ได้เหรอ ใครเป็นเนี่ย เกมจะเริ่มในอีก3 2 1ไป คือบอกว่าคุณรีเป็นคุณรีแน่เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้ซอมบี้ป่ะ คนดีเลยจริงหรือเปล่าเศร้าซึม เศร้าซึมคนดีจริงหรือเปล่า เชื่อไม่ได้คนสมัยนี้เชื่อไม่ได้ อะ ว่าแล้วเศร้าซึมเป็น คิดไปก่อนเศร้าซึมเป็น ผู้บริสุทธิ์อีกแหละ เอ้ยบริสุทธิ์ตลอด สงสัยเราเกิดมาเราต้องเป็นคนดีจริงๆสินะ เป็นคนชงคนชั่วไม่ได้เลย ซอมบี้เป็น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 ตรงนี้กระโดดกระโดดสลับกระโดดสลับ ฆ่าเราไม่ได้ฆ่าเราไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าฮ่า มีดเขาไม่มีเสียงด้วยมีดเงียบ โอ้ no นายอำเภอเราตุย
Oh no!
แต่วันนี้มันเป็นสิ่งที่เงียบเหงามากเพราะว่ามีดเขาไม่มีเสียง มีคนเก็บปืนได้ไหม ไม่เข็ดกันเหลือเกิน โอ้โหโห โห โอ้โห มีดนี่คือแบบ ตอนนี้ฆาตกรรู้สึกเฮ้ยฆาตกรมันจะอ้อมไปเปล่าวะ ฆาตกรตกแมปเอ้า ว่าเดอ ฆาตกรหาย ฆาตกรตกแมปเหรอ เราก็ชนะดิ เขารู้ได้ไงอะ ฉัน จริงเหรอ วิกเตอร์ ฆาตกรตกแมปน่าจะจริงนะฮะ ว้า ไอ้พวกแกต้องตาย เก็บกดมานานแล้วโดนฆ่าไปหลายครั้งแล้ว ของดีของดีเด็ดของดี นาทีจะเป็นคนชั่วนะเนี่ยอยู่ไหนกันนะ ไม่จริงอะไรผมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเราเป็นคนปกตินะ แต่ก็ปกติแบบ ขวางทาง ขวางทางขวางทาง โดนสองโดนสองอันนี้นายอำเภอป่ะน่ะอ๋อไม่ใช่ทีวี <laughs> คนดูเราอยู่ไหน อยู่ไหนกันนะทำไมแหลกจังเนี่ย ปกติไม่เคยแหลก อันนี้หัวกลมหัวกลม หัวกลมอ่ะหัวกลมหัวกลมโดนด้วยอ่ะหัวกลมโดนฆ่าแล้วจ้าหัวกลมต้องโดนฆ่าแล้วใครเป็นนายอำเภอ อุ้ย ติด เฮ้ยนายอำเภออยู่ข้างล่างแน่เลย เดาเอา ฟึบดูก่อน คนนี้นายอำเภอแน่เลย เดาเอานะ เป๊ปซี่ครับ เฮ้ยหัวกลมเหรอ ใครอะ เฮ้ยโดนได้ไงอะเฮ้ยโดนได้ไง เป็นอะไรอะ ผู้บริสุทธิ์ทำไมเป็นทำไมผู้บริสุทธิ์น่ะ เพื่ออะไรเป็นทำไมผู้บริสุทธิ์ แค้นนี้ต้องชำระ <laughs> คนนี้เป็นแน่เลยฆ่าทิ้งซะดี <laughs> ท่อระบายน้ำมันไปไหนเนี่ย คนนี้เป็นเปล่า ใช่แน่เลย ผิดปกติ ใช่แน่เลย คนนี้เป็นแน่เลย ไม่น่าเศร้าซึมเป็นนะฮะ เศร้าซึมเป็นเศร้าซึมเป็นน้องเศร้าซึมในช่องนี้นะฮะ โอเคมาแล้ว โอ้ วันนี้นะครับผมเป็นนายอำเภอนะฮะ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ ผู้ใหญ่บ้าน เราเป็นผู้ใหญ่บ้าน หวังว่าจะไม่เจอไอ้หน้าลีนะฆ่ายากมาก พูดตรงๆ ไอ้หน้าลีอะ ตุยแล้ว ตุยแล้ว เฮ้ย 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 หน้าลี เป็น <laughs> ขอตั้งนาน <laughs> อร่อยละ อร่อย รับรองว่าอร่อย ฟึบ ฆ่าคนนี้คนแรกฆ่าคนนี้คนสอง <laughs> ฆ่าติดกันรัวๆขนาดนี้ คุณอะไรที่ เฮ้ยโดนได้ไงอะ โดนได้ไง โอ้ย นายอำเภอตาย เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะ ในที่สุดเราก็ชนะกับเขาสักที เราต้องฆ่ามันให้ได้แม้ว่าเราจะไม่ใช่นายอำเภอเราจะไปเก็บปืนนายอำเภอ เฮ้ยไม่ฆ่าผมฟ้ายิงเลยยิงเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
Oh no!
โอ้ โอโน ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว ว่ายเข้าไปไม่ได้เข้าไปไม่ได้ เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เข้ามาเข้ามาไม่ต้องกลัว เราไม่เก็บปืนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก เข้ามาแล้ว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  ดูสิมันตามเราไหม จะดักในท่อเปล่า ตามมานะฮะ ไปเก็บปืนกันทุกคน เราก็จะเป็นผู้วิน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ฟึบฟึบมาแล้วมาแล้ว เอ้าไม่โดนวะเฮ้ย ก็โดนแล้วเป็นไงล่ะเป็นไง เล่นกับใครมาเล่นมาเล่นกับผมโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วก็เจอกัน EP 2นะฮะว่าผมจะได้เป็นฆาตกรผู้บริสุทธิ์เยอะขนาดไหนก็เจอกัน EP หน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย